ลู่วิ่งไฟฟ้าเนี่ยเอาไว้แล่นเอาไว้ย่างแค่นั้นมันบอกมันเห็ดได้หลายกว่านั้นนะคะทุกคนขามันไผ่ที่อยากปั้นก้นเหลาขาเดียวกับเครื่องนี้ได้คือกันค่ะ เครื่องนี้เนาะส่วนมากที่คนเล่นกันก็สิเอาไว้แล่น cardio เอาไว้ย่างเร็วอย่างแบบนี้มันบอกแต่ข่อยนะบ่ค่อยเล่นแบบนั้น บ่ค่อยแล่นบ่ค่อยย่างกับเครื่องนี้ ข่อยสิเต้น และข่อยก็สิเล่นก้นกับขานะแต่สิบ่ได้มาเต้นให้เบิ่งดอกค่ะคลิปนี้เอามาเล่นให้เบิ่งว่าเล่นขากับก้นแนวใดให้โดนๆนะอ่ะเฮาสิใช้ความเร็วที่ซ้ายที่สุดนะเปิดเครื่องมามันก็สิอยู่ระดับหนึ่งเฮาบ่ต้องไปปรับไปเปลี่ยนมันอย่างก็ใช้ระดับนั้นเลยค่ะและให้เฮาจับตรงนี้ไว้ย่อลงค่ะ เกร็งขาเกร็งก้นเกร็งหน้าท้องไว้ตอนที่เฮากระยึบลุกขึ้นมาเนี่ยมันสิมีการ เกิดแรงต้านเกิดขึ้นค่ะทุกคนค่ะตอนที่เราก้าวลุกขึ้นเนี่ย มันสิรู้สึกปวดดากจ้ะลองเบิ่งนะคะทุกคน มันสิโดนก้นเฮา ก้นกับสิ firm กระชับขากระสิงามนะคะเอาไปเล่นเบิ่งนะถ้ามันไผ่ที่บ่เคยลองให้ลองเบิ่งย่อลงแล้วเล่นแบบนี้นะจ๊ะ อ่ะอันนี้คือท่าแรกนะคะสำหรับการเล่นขาก้นกับลู่วิ่งไฟฟ้า เล่นไปเลยค่ะตามที่เฮาไหวเบิ่งหน้าจอจับเวลาหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีแล้วแต่แต่ละท่ามีแค่สองท่าที่สิพาเล่นนะคะกับเครื่องนี้ นี่ บอกเลยว่าปวดก้นขนาด เล่นไปจนฮ้อนก้นและจังเซาก็ได้ค่ะอ่ะท่าที่สองนะคะ ง่ายๆค่ะ ให้เฮาเตะขาขึ้นทางหลังแบบนี้แต่เฮาสิเก่งหน้าท้องเก่งขาเก่งก้นไว้พร้อมนะคะเตะขาขึ้นไปท่านี้นะเซลลูไลท์ไขมันขาทั้งหลังอุ้ยโดนดีขนาดนะไปเล่นเลย คือกันค่ะ เล่นตามจำนวนที่เราอยากเล่นจำนวนที่เราต้องการ นะเอาตามที่เราไหวจ้ะ แล้วแต่เขาเลยนะ สองท่าแค่นี้ค่ะและถ้าอยากเพิ่มความท้าทายขึ้นอยากเห็นให้มันเกิดแรงต้านหลายขึ้นอยากให้กล้ามเนื้อมันพัฒนาเร็วขึ้น ยางยืดหรือถุงทราย ก็ได้นะคะแต่ตู้ซีเล่นให้เบิ่งทั้งสองอย่างทั้งยางยืดและถุงทรายนะ อ่ะ ใส่ยางยืดเข้าไปค่ะ และเล่นท่าแรก เก่งขาเก่งก้นเก่งหน้าท้องนะ ลุกขึ้นช้าๆค่ะ บ่ต้องฟ้าว ไป ให้มันรู้สึกแบบเกิดแฮงต้านในก้นเฮาให้หลายที่สุด เกร็งหน้าท้องเอาไว้พร้อม แบบนี้ละค่ะ มันก็สิรู้สึกเกิดแรงต้านหลายกว่าท่าตอนที่เฮายังบ่มีอย่างยืดนะคะ อันนี้แห้งโดนนี่ ปวดก้นขนาด ปวดก้นแห้งแห้งท่านี่ เนี่ยมันมีอย่างยืดเข้ามาแล้ว กล้ามเนื้อเฮาก็สิพัฒนาเร็ว เล่นลู่วิ่งแนวใดให้มันเป็นเวท ปกติเล่นลู่วิ่งเนี่ย มันจะเป็น cardio มันบอก เฮาเล่นให้มันเป็น weight ค่ะ เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อ โอ้ย เนี่ยสองท่าซ้ายกับอย่างยืดอะเพื่อมันไผ่บ่มีอย่างยืดเนาะแต่ว่ามีถุงทรายก็ได้คือกันค่ะ เอาอย่างยืดออก เดี๋ยวตู่ใส่ถุงทรายให้เบิ่งนะ อ่ะใส่ถุงทรายนะคะ และย่างคือเก่าคือท่าแรกเลยเห็นบอกมันสิเพิ่มความหน่วงความหนักขึ้น ยกขาก็ให้บ่อยากไปนะคะ ตอนนี้ถุงทรายน้ำหนัก หนึ่งจุดห้า กิโลหรือโลครึ่งนั่นแหละ บอกมันก็สิเพิ่มความถ่วงขาเฮาเข้าไปอีกนะคะ แบบเนี้ยกล้ามเนื้อเฮามันก็แห่งสิพัฒนาเร็วนะจ๊ะ อย่าลืมย่างเล่นเก่งขาเก่งก้นเก่งหน้าท้องเฮาไว้พร้อมนะคะ ไป ไปเรื่อยๆเลย จำนวนเวลาเอาตามที่ผู้เจ้าของไหวจ้ะ อ่ะ และถ้าเตะขาขึ้นข้างหลัง คือเก่าค่ะ เก่งขาเก่งก้นเก่งหน้าท้อง แล้วเตะขาขึ้นไป แบบเนี้ยโอ้ยยกขาแทบสิบขึ้นสุเจ้า ปวดก้นปวดขาขนาด รู้สึกแบบขาหลังแล้วก็ก้นมันตึงๆเลยอะ แบบเนี้ย เออ เอาไปลองเล่นบ้างนะคะ ถ้าเป็นไผ่ที่มีลู่วิ่งบ่แม่นได้แค่ย่าง ได้แค่แล่นอย่างเดียวนะ เล่นแบบนี้ได้ค่ะ เล่นแบบแนวเวทได้ค่ะ เล่นแบบพัฒนากล้ามเนื้อเฮาได้ค่ะ แค่เฮา ลองเล่นแบบตามที่คอย พาเล่นเนี่ยสิมีอุปกรณ์ หรือบ่มีอุปกรณ์ก็ได้ ที่เป็นถุงทรายและยางยืด ถ้าบ่มีก็ไปเล่นตามท่าแรกที่ตู่พาเล่น แต่ถ้ามีก็สีซอยเพิ่มแหงถ่วงแหงต้านขึ้นไปอีกนะ อ่ะ ไปแล้วนะ คลิปนี้อุ้ยแค่เห็นไอ้เบิ่งนะเหงื่อแตกเหงื่อแตนว้าวก็เขาสิบออกเลยนะคะทุกคนค่ะ แต่ถ้าใครสนใจลู่วิ่งไฟฟ้าตัวนี้นะ เดี๋ยวตู่ทิมพิกัดไว้ให้ใต้วิดีโอ เดี๋ยวทิมลิงก์ไว้ให้กันละกันเด้อ ไปเบิ่งเอานะคะ ที่จริงตู่มีสองรุ่น มีทั้งรุ่นนี้แล้วก็อีกรุ่นน้อยตัวนึง แต่รุ่นน้อยตัวนึงนะคะ ตรงที่จับตรงเนี้ย มันสีน้อยกว่า มันมันรู้สึกว่าเอามาเล่นตัวนี้แล้วยามเขาดึงเนี่ยรู้สึกว่ามันบ่ค่อยแข็งแรงนะคะสำหรับตัวนะ แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นเครื่องใหญ่ขึ้น มันสีแข็งแรงกว่าเครื่องนี้นะคะ ตู่ก็เลยเอามาเล่นท่านี้ได้ ถ้าไม่ไผ่ที่เคยเห็นเนาะก็จะเห็นคลิปอีกคลิปต่างๆก็จะเป็นเครื่องน้อย อันนี้จะเป็นเครื่องใหญ่ขึ้นมานะคะผมเป็นเครื่องเดียวกันนะ แล้วตัวเนี้ยเสียงตัวเขาค่อนข้างเสียงเงียบกว่าเครื่องน้อยนะ ถ้าไม่ไผ่ที่เล็งอยู่นะก็เอาไปประกอบการตัดสินใจได้ เครื่องใหญ่เครื่องเงียบกว่า และแข็งแรงกว่า เครื่องน้อยกะเซเป็นอีกแบบนึงกับเหมาะสมกับราคาของเขานะคะ ราคา สามพัน กับราคา หกเจ็ดพัน มันก็ต่างกันอยู่นะคะทุกคนค่ะบ่แม่นบ่ต่างนะอ่ะโอเคนะคะทุกคนไปแล้ว เอาไว้พ้อกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ